สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับผมจักรยานเสือภูเขาร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้านะครับผม Venso นะครับผมตัวนี้เนี่ยนะผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นเฟรมมือสองนะครับแล้วก็อะไหล่บางตัวเนี่ยนะครับผมแทบจะเป็นมือสองซะเกือบหมดนะครับแต่คือว่ามือสองที่นี้คือบางตัวยังอยู่ในกล่องอยู่เลยนะครับอ่ะมาดูกันก่อนเลยเนาะแฮนด์นะครับผมแฮนด์กระป๋องแฮนด์นะครับก็ วางอยู่ประมาณนี้นะครับผมให้เหมาะกับล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับความกว้างก็อยู่สักประมาณ หกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับก็ใช้ของ Print X นี่แหละนะครับผมเอามาใส่นะครับส่วนปลอกแฮนด์นะครับผมตัวนี้ก็ใช้เป็นของ ของอะไรเนี่ยอ้าวหลุดไปแล้วนะครับแต่ทางร้านเอาตาจิ้งจกมาติดไว้ให้ นะฮะจำไม่ได้แล้วนะครับก็ซื้อในพวก Lazada มาอะไรพวกนี้แหละนะครับผมยี่สิบกว่าบาทนะครับเบรกตัวนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเนาะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็คือใช้เป็นเบรกพลาสติกนะครับแต่ว่าก็มาใช้เป็นเบรกของ Shimano นะครับตัวนี้ก็เป็น เอ็ม สองร้อย นะครับบอกเลยนะครับว่านิ่มหนึบมากๆนะครับโช้คนะครับผมตัวนี้เป็นของซันทัวนะครับแต่ว่าใช้เป็นแกนเหล็กธรรมดาทั่วไปนะครับผมเป็นสปริงกับน้ำมันนะครับแต่ว่าตามอายุการใช้งานเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนก่อนแล้วนะครับ ยางนะครับยางตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับก็ใช้เป็นของเฉาหยางนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เฉาหยางอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นทางวิบากเลยนะครับผม ซิป เปิล ซิปเปอร์นิ่ง ซิปเปอร์นิ่งนะครับเออถ้าผมถ้าผมอ่านถูกหรืออ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ขนาดยาง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าคูณสองจุดศูนย์ นะครับผมก็เป็นวิบากจ๋าๆเลยนะครับถามว่ายางตัวนี้เนี่ยโอเคไหมโอเคนะเออผมยังไม่ได้ทำคลิป ขี่ให้ทางบ้านได้ชมกันนะครับแต่ผมดูนะครับก็บอกว่าข้างในนี้เนี่ยนะครับผมมีตัวอ่ากันหนามด้วยนะครับก็น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับผมนิดเดียวเท่านั้นนะครับล้อเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เป็นของ คิวริสนะครับแต่ผมอยากจะบอกก่อนนะครับว่าล้อคิวริสตัวนี้ก็คือก็เป็นมือสองมาพร้อมล้อขอบล้อกับลวดเลยนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนะคือเขาไม่มี เวลาได้ปั่นนะครับเขาก็เลยขายผมทั้งชุดเลยนะครับก็ขายผมร่วมประกอบแล้วแหละ สองพันห้าร้อย อีกนะขอบตัวนี้ถือว่าได้มาถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับ อืมและอย่างคือเราได้ดุมใหม่นะดุมยังอยู่ในแกะ ยังอยู่แบบยังไงอะแกะกล่องเลยอะนะครับผมยังหุ้มพลาสติกใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็เอาขาจานของแชมป์นะครับที่ติดรถ ทวิน เอ็กซ์ เนี่ยนะครับผมเอามาใส่ นะฮะ แล้วก็กระโหลกนะครับผมก็ใช้เป็นของชิมาโน่นะครับแต่ก็ได้ทำการเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับผมให้ลื่นขึ้นดีขึ้นแต่ไม่ใช่เซรามิกนะครับ แต่ผมชอบเฟรมตัวนี้มากเลยนะ คือชอบไปตรงเนี้ยมันมีที่ใส่น้ำ ได้สองขวดเนี่ยชอบมากๆชอบตรงนี้นี่แหละนะครับ อ่าล้อหลังนะครับผมนี่เสียงก็ประมาณนี้นะครับผมของดุมคิวริส นะครับ ส่วนเกียร์นะครับผมคันนี้ก็เป็นเกียร์ของ Deore นะครับผมเฟืองเนี่ยของ เอส ไฟว์ โซ่ วาย บี เอ็น นะครับ อ่าต้องบอกอย่างนี้ โซ่เฟืองของใหม่แต่ขายให้ผมเป็นมือสองทั้งหมด นะครับคือเขาขายมาพร้อมล้อกับผมเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีเวลาได้ขี่จริงๆนะครับส่วนอันนี้ก็คือ ของมือสองเหมือนกันแต่มือสองมาได้ใหม่มากๆนะครับผมใช้งานมาน้อยมากๆนะครับผมพร้อม shifter เกียร์นะครับของ Deore ทั้งชุดเลยเหมือนกันสิบ speed นะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น Shimano นะครับผมขาจานตัวนี้ผมก็ซื้อมือสองมานะ ผมซื้อมือสองมาอยู่ห้าร้อยบาท นะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับส่วนใบจานนะครับผมก็เป็นของอ่า Snail นะครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับผมก็เป็นใบจานท็อปอลูเลยนะครับผมน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทาน นะครับก็ใช้อยู่ที่สี่สิบฟัน นะครับแล้วมีอะไรอีก เบาะนะครับเบาะอันนี้ก็เป็นของแบบเขาถอดจากรถคันนู้นคันนี้มานะครับก็ขอซื้อมาแค่ห้าสิบบาทเองนะตัวเนี้ยนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมลักอานเนาะก็ใช้เป็นของ อี ซี เก้าสิบ Carbon นะครับที่แรกเนี่ยนะผมดูเป็นพวก อะไรนะของเป็นแบบ ของของอะไรนะผมผมจำไม่ได้ละ เออแต่แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะอันนี้ผมสั่งมาจากใน เอ Lazada นะครับหน้าปกอะมันคนละเรื่องนะครับมันคนละเรื่องเลยพอเอาของมาอันนี้ปุ๊บอ้าวมันได้เป็นตัวนี้แทนนะครับก็ถือว่าอ่ะโอเคคุ้ม นะครับ แต่ผมผมชอบอย่างนึงเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเอตัวเลขบอกตรงที่ ตรงนี้ด้วยเห็นไหมกล้องโฟกัสได้ไหม เอากล้องโฟกัสไม่ได้เหรอ เนี่ยจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะครับสงสัยกล้องหลังน่าจะมัวอยู่นะ เออ ก็มีอะไรอีก stem นะครับ stem ก็จะเป็นของ Twitter นะครับผมบวกลบยี่สิบห้านะครับ ยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับช่วงรถขนาดนี้นะเฟรมไซส์ สิบห้าจุดห้า เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับว่าเออมันมันจะยาวกว่าเฟรมที่ผมเคยใช้มานิดนึง นะฮะมันก็อยู่ที่ช่วงไซส์ของแต่ละแบรนด์ด้วยนะครับแต่ว่าเรามาปรับหานิดหน่อยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ คือผมก็ไม่ได้ใช้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มาค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับก็เพิ่ง หันมาขี่อีกทีนึงเนาะก็ต้องบอกว่าในอัตราทดที่เท่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านิ้วกับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วเนี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านิ้วเนี่ยไปดีกว่านะครับผมมันจะตื้อกว่ากันหน่อยนะครับแต่ถ้าไหลไปไปแล้วเนี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากินขาดนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ